อ่ะปันปันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะ
เออกลับมา
รับงานออกงาน
สวยสด
<chuckles> อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้ใช้คำว่าสวยโสดได้ไหมคะโสดได้ไหมคะ
สวยสวยโสดค่ะ ใช่ค่ะ สวยและโสดค่ะ
เออ
<chuckles>
จริงๆสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนตกใจกับข่าว
อา จริง ๆ ก็ อ่า โอเคนะคะ ตอนนี้โอเค เพราะว่าก็ผ่านมาสักพักแล้ว หลายเดือนอยู่ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตอนนู้น ใช่
อืมในส่วนของสาเหตุเอาที่เราตอบได้ว่า
อา ค่ะ
มันเกิดจากอะไรมาถึง
ก็ อ่า อย่าง อย่างที่ทุกคนรู้ว่าอายุมันห่างกันเยอะด้วย ด้วยความที่มันมี มันอาจจะมี gap age ที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็มันอาจจะรู้สึกว่า เราอยากลอง take time นี้มาโฟกัสที่ตัวเองดู อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็เราก็ตาม อะไรอย่างเงี้ย ตามใจทุกอย่าง อยากให้ทำอะไรเราก็ทำตาม อะไรอย่างเงี้ย จนเรารู้สึกว่า บางทีเราอยากจะลองไปใช้ชีวิตของตัวเองดูบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นการ เป็นการคุยกันแบบดี ๆ เลยนะคะ เข้าใจกันทุกอย่างเลย
อืมอืม อืมจริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่ไหมเรื่องแกปอายุครับสำหรับปัน
ใช่ อืม จริง ๆ ก็ไม่ได้เป็น ถามว่าถ้าเป็นปัญหาไหม ก็มีส่วน แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ ระยะเวลาที่ผ่านมาทุกอย่างอะ มันก็คุยกันรู้เรื่องปกตินะแต่มันก็อาจจะเป็นแค่ประเด็นในใจเราหรือเปล่า
อืมอืม
ที่เราอาจจะแบบ เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะต้องลองไปใช้ชีวิตของเราดูหรือเปล่า อย่างงี้มากกว่าเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วพี่เขาก็เข้าใจทุกอย่างเลย
อืมอืม อืมจริงๆมันมีคำตอบนี้มานานอย่างว่ามันก็เป็นหนึ่งในสิ่งเล็กๆที่มันก็รู้สึกว่าเรื่องอายุอะ
มันก็คงมีส่วนแหละค่ะ ด้วยความที่เราเด็กมาก ตั้งแต่ที่เราอยู่กับพี่เขามาตั้งแต่เรา ยี่สิบ เนาะ
อืมอืม
มันก็ เจ็ด ปีอะ มันก็คือ ยี่สิบ จน ยี่สิบเจ็ด มันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเราโตมา แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย โตมา โตขึ้นเยอะมาก ๆ เลย เพราะพี่เขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ใน
ใช่
part ตอนที่เราคบกับพี่เขาพี่เขาเขาเรียกถ่ายทอดความเป็นนักธุรกิจให้เราค่อนข้างเยอะทุกอย่างที่แบบปรึกษาเขาก็
อืม เรียกว่าถ่ายทอดไหม ไม่ใช่มุมนั้นมุมเดียว หนูว่าพี่เขาถ่ายทอด ทำให้หนูเป็นคนที่โตขึ้น ทำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้น ใจเย็นลงมาก ๆ เลย ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่เหมือนกับว่าโตมาแล้วมีพี่เขามาอยู่ในชีวิตเรามาตลอดค่ะ
อืม
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการจบกันด้วยดี
จบกันด้วยดีค่ะ ก็คือคุยกันได้ แบบทุกวันนี้ก็คือมันผ่านมานานแล้วอะ ถ้าเจอก็คือเป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็คุยกันได้ปกติเลย
อืม
ใช่เป็นห่วงเป็นใยกัน
ที่มันเป็นรักที่ดีมาตลอดเราเสียดายไหมคะ
เสียดายไหม ก็ตัดสินใจเองอะเนาะ <laughs> ใช่
จริงเหรอ
ก็เราตัดสินใจเอง เราก็ต้องแบบว่ารับการตัดสินใจของเรา แล้วก็ move on ต่อไปค่ะ
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าแม้อายุมันจะต่างกันแต่ที่ผ่านมามันค่อนข้างลงตัวหลายคนคิดว่าเออเนี่ยแหละก็ต้องแต่งงานด้วยกันตรงนี้แบบหลายคนเสียดาย
อืม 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 ตอนแรกก็คิด แต่ว่าก็ คือมันก็อาจจะถึงจุดที่แบบ อะ อนาคตเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ณ เวลาเนี้ยหนูรู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจของหนูเอง แล้วหนูก็ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของตัวเองค่ะ แล้วก็ปรึกษาทุกคน แล้วทุกคน พ่อแม่อะไรก็เข้าใจเรา คือเรามีเหตุผลของเราที่แบบ อะ เราจะทำแบบนี้นะ ทุกคนโปรดเข้าใจ แล้วก็อย่าตัดสินฉันนะ <chuckles>
เออ แต่ว่าอันนี้คือตัดสินใจเอง เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เป็นแบบเหมือนกับ มันก็มีความ มันก็ มันก็คิดมาสักพักแหละ แต่ว่ามันก็จะอาจจะมีช็อตหนึ่งที่เราแบบ เฮ้ย เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้
อืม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 
เราก็เลยลองดูดีกว่าชีวิตเรา เราก็ต้องเลือกเองค่ะ
อืม
มีน้ำตาไหมคะ
น้ำตาเป็นแม่น้ำดีกว่า แต่ว่าเราก็ต้อง move on ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็คือร้องให้เสร็จแล้วค่อยไปยุติความสัมพันธ์
ใช่ก็เป็นนางเอก เอ็ม วี อยู่ช่วงหนึ่ง แป๊บหนึ่งเหมือนกัน มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันค่ะทุกคน
เออแสดงว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากถึงเลิกทั้งที่ยังรักอยู่
อืม ยากค่ะ ยาก ยากมาก ใช่ เพราะว่าด้วยความที่ระยะเวลามันนานด้วย แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรผิด หมายถึงว่าไม่ได้มีใครมีอะไร พี่เขาก็ดีมาก เราก็ดีกับเขามากเหมือนกัน มันก็ มันเหมือนจะเข้ากันได้แต่มันก็ไม่ได้ใน
อ่า
ในระยะ ในพร้อม ๆ กันน่ะ
อ่า
ใช่
ใน part ของพี่เขาพี่เข้าใจไหมกับสิ่งที่
ก็เข้าใจทุกอย่างค่ะ คือหนู ปกติแล้วเวลาหนูทะเลาะกับเขา หนูจะเหมือนทะเลาะกับตัวเอง หนูจะแบบโวยวายของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็จะน
คุยกับตัวเองเหรอิ่
ง ๆ ปกติ แต่รอบเนี้ยหนูก็จะแบบว่า อะ เกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนูรู้สึกยังไง เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ แล้วพี่เขาก็เข้าใจ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของเราทุกอย่าง คือเข้าใจมาก ๆ เลย
อืมแส
ก็รู้สึกว่า เออ อาจจะดีกว่า
แสดงว่าการบอกเลิกในวันนี้เราบอกเลิกในแบบที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ คือใช้เหตุผลล้วน ๆ เลย ไม่ได้มีอารมณ์ ไม่มีการร้องไห้ ไม่มีการโวยวาย ไม่มีอะไรเลยค่ะ คืออธิบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะอะไรเลย
ก่อนที่จะบอกเลิกมันมีการปรับความสัมพันธ์กันไหมก่อนที่จะมาถึงจุด
ในในจุดเล็กๆที่
มาคุยกันไหม
อะฮะ
ที่ปันปันรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย คุย คุยเยอะค่ะ คุยเยอะ คนเรามัน มันคบกันอะเนาะ มันก็คุยกันตลอดอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางจุดที่แบบ ด้วยความที่เราเป็นเราแบบนี้ ด้วยความที่เขาเป็นเขาแบบนี้ แล้วเราก็ไม่อยากจะให้ใครเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา เราก็ปรับตัวเอง ปรับแล้วปรับจนตัวหมุนไปหมดแล้วเนี่ย ปรับจนไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่ตัวเราจริง
เออ
ๆ อะ เราก็ มันก็อาจจะ อาจจะไม่ได้จริง ๆ
เออเรารู้สึกไงเมื่อกี้ปันมาพูดว่าพี่เขาตามใจเรามาโดยตลอดเป็นมาเมื่อกี้บอกว่าพี่เขาตามใจเรา
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ยังไง
ไม่ใช่ตามใจเราอะ ตามใจเขาหมายไม่ <laughs> ก็
อ๋อเราเราตามอ๋อตามใจเขาปรับตามเขา
ตปรับตาม ใช่ หนูอะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าหนูคบกับใคร หนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างตาม ด้วยความที่อายุมันห่างกันเยอะด้วยแหละ
นะ
เวลาเขาพูดอะไรมันจะดูมีน้ำหนักกว่าสิ่งที่เราพูดเสมอ
ดูเป็นผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเถียงค่ะ หนูก็จะ อา อะไรได้หมด อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ด้วยนิสัยของตัวเอง
อืมคิดว่าเจ็ดปีมันเป็นอาถรรพ์สำหรับเราไหม
ใช่ <chuckles> ก็ต้องอาถรรพ์แล้วแหละจุดนี้ <laughs>
อ๋อพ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 อนึกถึงโอ๊ยคบมาเจ็ดปีเออ
กุ๊กกูเลย กู๊กูเลยตอนนี้ แต่ก็ มันก็คือหนูว่ามันจะเป็นตัวเลขแบบ สอง ปีแรก สอง คนคบกัน สอง ปีปุ๊บ มันก็จะแบบว่าเริ่มเห็นกันมากขึ้น แล้วก็ห้า
อืม
ปีเนี่ยก็จะเป็นแบบช่วงที่แบบเราปล่อยจอยสุด ๆ เห็นทุกอย่างรู้หมด แล้วก็ เจ็ด ปีเป็นช่วงที่แบบพลิกล็อกเลยว่า เฮ้ย จะเอายังไงต่อ ซึ่งมันก็จะมี stage นั้นในทุก ๆ relationship อยู่แล้ว ที่หนูรู้สึกนะคะ
อ่า ซึ่งเข้าใจในทฤษฎีนี้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
ก็ถ้าเขาพิสูจน์มาขนาดนี้แล้วอะ
แล้วเราประสบเอง
ยายปัน ยายปันก็การันตีเหมือนกัน
เอ ที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
ที่ ที่บ้าน คือพ่อแม่หนูเป็นคนที่เข้าใจมาก ๆ อยู่แล้วค่ะ พอบอกพ่อ พ่อก็แบบ "เออ แกแน่ใจนะ" แม่ก็แบบ "แน่ใจนะ" แต่เขาก็เคารพการตัดสินใจของเรา
แต่เราก็ดูโตขึ้นมากกับความ
หนูเหรอ
ดูโตขึ้นไหมกับกับมุมมองความรักที่ผ่านมา
<chuckles> ก็ ก็โตขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าตามอายุดีกว่า ใช่ ตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ก็ ก็โตขึ้นเยอะมาก ๆ แล้วอะค่ะ
งั้นพี่ถามมุมมองความรักนะวันนี้ความเป็นปันปันในฐานะผู้ใหญ่ร่างผู้ใหญ่
อืม ณ วันนี้เหรอ เออ หนูรู้สึกว่าความรักที่ดีอะมันจะต้องส่งเสริมกันใน ในทางที่ดีขึ้น หมายถึงว่าเรามีความสุขที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มันต้องไม่ ไม่บั่นทอนจิตใจอะ อยู่แล้วมันต้องสบายใจ อยู่แล้วมันต้องเป็นตัวเอง แล้วเราต้องรักเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วเขาก็ต้องรักเราในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นปันปันที่ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
เรา เขาต้องรักเราแบบที่เราเป็นเราจริง ๆ ถ้าวันหนึ่งปันไม่เป็น ไม่ได้เป็นดารา วันหนึ่งปันอายุเยอะ วันหนึ่งปันไม่สวย วันหนึ่งปันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ต้องรักเรา
อืม
แล้วก็รับเราให้ได้ในแบบที่เราเป็น อันนี้คือสิ่งที่หนูมองไว้ในอนาคตนะคะ
อืม งั้นพี่ถามอนุญาตหลับไปแล้วถ้ารักครั้งต่อไปเรื่องอายุมันมีส่วนในการตัดสินใจสำหรับปันไหม
เออ มีส่วนไหมเหรอคะ ก็ ก็คงมีส่วนนะคะ แต่หนูว่าหนูก็คงดูเป็นบุคคลเหมือนกันว่า ว่าใครที่เรารู้สึกว่าเรา compatible ใครที่เรารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่
แล้วตอนนี้ที่คนมาจีบไหม
อืม
แห้วไหม แห้ว ๆ ไม่มี ไม่ค่อยมี ไม่มีค่ะไม่มี
แต่ในไอจีเราก็ร้อนตลอดเวลานะ
ฮะ
ในไอจีเราร้อนตลอดเวลานะชุดเชิ้ตอะ
ร้อน เออ มัน มัน อ่า อากาศประเทศไทยมัน มันร้อนน่ะค่ะใช่
เอาที่ไปมันทะเลอยู่บนเรือมันก็ต้องแบบว่าเออแต่ชุดเข้ากับทะเล
เอ่อ อาปกติเราใส่เสื้อผ้าอย่างงี้ของเราปกติค่ะ <laughs>
ก็คือก็คือกลับมาเซ็กหมายถึงว่าเซ็กซี่ปกติอยู่แล้วหรือว่าไง
หนูแต่งตัวอย่างงี้อยู่แล้วค่ะปกติ ใช่ ไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเรามั่นใจแบบนี้
อ่า
ในแบบที่บางคนอาจจะมองว่า อุ๊ย มันดูเซกซี มันดูอะไร แต่เราใส่แล้วเรารู้สึกเรา happy กับตัวเองแบบนี้
อืมยืนยันว่าเราไม่ได้ประชดเพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันก็เป็นมาอย่างนี้อยู่แล้ว
หนูแต่งตัวอย่างงี้ของหนูอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่